วันนี้คุณแพทองธารเนี่ยลงพื้นที่มาที่จังหวัดสุรินทร์ครับหลายคนก็รอฟังเมื่อกี้ตอนออกกรุงเทพมาเราเห็นภาพยังไม่ให้สัมภาษณ์
ครับ
เดี๋ยวมาที่นี่แน่นอนครับต้องมีคนถามเรื่องนี้แน่นอนนะฮะ
ครับ ถ้าไม่ให้สัมภาษณ์อีกก็จะแปลกมาก
อ่า
นะครับ เพราะว่านี่เป็นประเด็นร้อนนะครับ ความเคลื่อนไหวของพ่อลูกชินวัตรยังมีความยังมีข้อสังเกตที่น่าสนใจเบื้องหลังคุณผู้ชมนี่เป็นมิติทางการเมืองแล้วครับคุณผู้ชมด้านหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นการลงพื้นที่ของบิ๊กเนมการเมืองฝั่งรัฐบาลคนที่สองแล้วผมนับคุณทักษิณเป็นคนที่หนึ่งถึงไม่มีตำแหน่งแห่งที่ก็ตามในทางรัฐบาลนะครับทีนี้มองข้ามไม่ได้ทำไมสองพ่อลูกต้องมาในช่วงเวลาอันสำคัญนี้ด้านหนึ่งอย่าลืมนะครับค่ายสีน้ำเงินถ้าเรามองว่าคุณเนวินชิดชอบเป็นคนที่มีอิทธิพลทางความคิดมีบารมีกับค่ายสีน้ำเงินคุณเนวินเนี่ยชิงทำแต้มความนิยมส่วนตัวไปแล้วด้วยการเปิดสนามกีฬาสนามแข่งรถช้างเซอร์กิตนะครับเพื่อให้มีคนเข้ามาหลบอพยพหลบภัยเข้ามาพักตั้งแต่วันแรกที่มีการปะทะนะครับนี่เป็นการประกาศผ่าน Facebook ของคุณเนวินชิดชอบตั้งแต่วันแรกเลยให้ประชาชนที่เสี่ยงภัยอพยพเข้าไปได้นะครับปรากฏว่าจำนวนคนที่เข้าไปก็ไม่น้อยนะคุณผู้ชมเยอะที่สำคัญคุณเนวินเนี่ยเป็นเจ้าอีเวนต์อยู่แล้วเวลาเข้าไปก็จะมีภาพถ่าย
ครับ
มีกิจกรรมจัดกิจกรรมมีการสื่อสารพูดคุยคุณเนวินชอบเดี่ยวไมโครโฟนอยู่แล้วใช่ไหมมีพื้นที่ให้คนเข้าไปทำอาหารมีพื้นที่ที่เป็นเหมือนสนามเด็กเล่นให้เด็กๆเข้าไปกันมันปฏิเสธยากว่าความเคลื่อนไหวเหล่านี้เนี่ยมันย่อมส่งผลดีต่อคะแนนนิยมของค่ายการเมืองที่คุณเนวินสนับสนุนหรือว่าเชียร์อย่างค่ายสีน้ำเงิน
อ่า ครับ อ่า ครับ
แล้วอย่าลืมว่าในพื้นที่ภาคอีสานเป็นพื้นที่ที่พรรคเพื่อไทยเขาก็เป็นหมุดหมายสำคัญในการเลือกตั้ง
ครับ
มันก็เป็นเหมือนกระจกสะท้อนว่าพ่อลูกชินวัตรเป็นตัวแทนค่ายแดงซึ่งยอมเสียคะแนนเหล่านี้ไปไม่ได้
อืม เขาส่งผมมาเนี่ยมาเหมือนเป็นตัวถ่วงของคุณอุรชัยเลยนะ <laughs> คือผมไม่อยากจะให้มองโลกในแง่ร้ายจนเกินไป
<laughs> ครับ
ก็ขอให้ไม่เป็นเหมือนที่คุณอุรชัยวิเคราะห์ว่าเป็นการ
ขอให้ไม่เป็นเรื่องของการชิงคะแนน
เอ่อขอให้ไม่ใช่การชิงเรตติ้งกันระหว่างค่ายแดงค่ายน้ำเงินแล้วกัน
ครับ ครับ
ก็หวังว่าจะเห็นความจริงใจของนักการเมืองคนที่กุมอำนาจในเชิงนโยบายเนี่ยดูแลทุกสุขของประชาชนเป็นที่ตั้ง
ครับ ครับ
อย่าให้เป็นเหมือนที่คุณอุรชัยวิเคราะห์เลยเพราะก่อนหน้านี้คนก็วิเคราะห์เหมือนกันว่าการก่อสงครามในครั้งนี้ฝั่งกัมพูชา ฮุนเซนเขาต้องการสร้างความนิยมให้กับฮุนมาเน็ตในช่วงที่เศรษฐกิจของกัมพูชาตกต่ำบ้านเราเองผมก็ไม่อยากจะเห็นว่าการสู้รบที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนตอนนี้จะไปสร้างเรตติ้งให้ใครไม่ว่าจะเป็นค่ายสีแดงค่ายสีน้ำเงินก็ตามนะครับวันนี้สถานการณ์เป็นแบบนี้
ครับ